ต่อมานะครับคือสที่6สที่6นี่มีความสำคัญต่อกทมอย่างมากเลยนะครับนั่นคือสบาย สบายนี่คืออะไร ระบบการจราจรของกรุงเทพมหานครคือปัญหาหลักและปัญหาใหญ่ของกทมเลย เราจะต้องปฏิรูประบบ การจราจร ทั้งหมด นะครับ ควบคู่กับการกระจายความเจริญออกสู่ภูมิภาค นะครับ โดย เราต้องมีอะไรบ้าง 1. การใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมการบริหารแม้กระทั่งปรับบทบาทของตำรวจจราจร อาจจะไม่มีตำรวจจราจรก็ได้อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ขนส่งทำหน้าที่ แทนจราจรเพราะว่าอะไร เจ้าหน้าที่ขนส่งเนี่ย จะรู้ระเบียบของยวดยานพาหนะคุณลักษณะของยานพาหนะวันนี้เวลาเราไปไหนมาไหนเนี่ยเจอเห็นไหมตำรวจจราจรโบก ขี่มอเตอร์ไซค์มาอ่ะไอ้นี่ผิดไอ้นู่นผิด อ่ะไอ้คนขี่มอเตอร์ไซค์ก็บอกว่า เนี่ยมันออกมาจากโรงงานทะเลาะกันลงคลิปลงข่าวฟ้องร้องกันวุ่นวายเพราะอะไร เพราะว่าจราจรเนี่ยตำรวจจราจรเนี่ย เน้นออกใบสั่ง ไม่ได้เน้นป้องปรามไปดูได้เลยผมไปดูมาทีไรออกใบสั่งทีไม่เน้นป้องปรามเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถูกไหมที่ตำรวจจราจรเนี่ย มาดูแลเรื่องการจราจรไม่ถูกเพราะจราจรเนี่ย ยวดยานพาหนะ การตีเส้นจราจรต่างๆนั่นอะไรเนี่ย ขนส่ง นะครับแล้วก็คมนาคมเห็นไหม มันมีสององค์สองจราจรขนส่งคมนาคมเนี่ยต่างคนต่างทำงานจราจรก็มีหน้าที่จะจับจับจับอย่างเดียว ขนส่ง ออกระเบียบตรงนี้ระเบียบนี้ถูกระเบียบนี้ผิดเถียงกันต้องเสียเงินค่าทนายความส่วนไอ้คมนาคมก็ตีเส้นมั่วซั่วหมดป้ายขึ้นมาอยู่ดีป้ายเนี่ยมี3 3 4ช่อง เขียนเป็นช่องช่องช่องมี4ช่องวิ่งมาบีบเหลือ2ช่องอ้าวจะไปไหนทับเส้นมั่งทับเส้นมั่งโดนกล้องโดนจับหมดเนี่ยมันเละไปหมดเลยเพราะฉะนั้นผู้ว่ามหานครเบ็ดเสร็จเนี่ยมีหน้าที่ตรงนี้เลย จัดเลยว่าโอเค เอ้ยจราจรมีหน้าที่ รถตำรวจจราจรดีไหมไปเป็นตำรวจที่ ดูแลทรัพย์สินดีไหมแล้วก็เพิ่มบทบาทให้ขนส่ง มาดูจราจรพร้อมกับเจ้าหน้าที่เทศกิจของสำนักงานเขตเนี่ยจะต้องเป็นผู้ช่วยจราจรอะไรเนี่ยต้องมาปรับให้หมดเพื่อ แล้วก็คมนาคมในกทมในการตีเส้นจราจรการป้าย จะป้ายไฟเขียวไฟแดงต้องเป็นของผู้ว่าทั้งหมดเพราะว่าอะไรเพื่อว่าจะได้ทำงานแบบเบ็ดเสร็จ แม้กระทั่งไอ้ตู้ที่ปรับความเร็วของ ไฟแดงไฟเขียวต้องเหมาะสม วันนี้ต่างคนต่าง ทำตามหน้าที่เละไปหมด นะครับต่อไปส7สสุดท้ายก็คือส่งเสริมทางด้านอะไรบ้างอันนี้ไปเร็วหน่อยนะครับก็คือส่งเสริมทางด้านเศรษฐกิจและการศึกษาเศรษฐกิจคือยังไง 4 ปีเนี่ยถ้าผมเข้ามาเนี่ย ต้องฟื้นฟูเศรษฐกิจระดับรากหญ้าก่อนพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยต้องมีที่ขายถ้าไม่มีก็ต้องจัดที่ขายให้นะแล้วก็มีเรื่องความสะอาดเรื่องสนับสนุนให้กับการค้าขายให้มันดีขึ้น ตรงไหนมีพ่อค้าแม่ขายเยอะรถติด MOU กับเจ้าของพื้นที่เลยทำที่จอดรถหรือ ผู้ว่าลงทุนเองเลยซื้อที่ก็ได้แล้วแต่อะไรอย่างใดอย่างที่มันสะดวกที่สุดเพื่อให้ประชาชนเนี่ยมีที่ค้าขายแล้วก็ สร้างเศรษฐกิจให้มันฟื้นคืนให้ได้ก่อนคือ4 ปีเนี่ยผมอยากเห็นประชาชนชาวกทมเนี่ยคนรอบข้างยิ้มแย้มใส่กันมีความสุขเศรษฐกิจดีขึ้นคนมาค้าขายได้ขึ้นของสะอาดราคาถูกอะไรเนี่ยต้องส่งเสริมต้องอัดเพื่อ ให้กทมมันฟื้นเศรษฐกิจได้ส่วนเรื่องการศึกษา ศูนย์เด็กเล็กเพิ่มไปเลย ค่านมค่าครูค่าศูนย์ค่าอะไรต้องเพิ่มศักยภาพเพิ่มองค์ความรู้เพิ่มสื่อการสอนและก็ข้อสำคัญ เพิ่มศักยภาพในการส่งเสริมครู เขาเรียกว่าครูอะไรนะครูพันธุ์ใหม่ โครงการ Teach for Thailand ไปศึกษาเอานะครับโครงการนี้นะครับ เราต้องส่งเสริมนะครับ